สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับผมเนาะมื้อนี้ครับจะมาตามเลขพ่อศักดิ์ให้ FC ทางช่องครับผม งวดที่แล้วให้ 93 ตรงๆครับ นี่ครับให้ FC ทางช่องมึงเนี่ย นี่ครับ 93 ตรงๆ ให้ล่างขึ้นบนครับ นี่ครับผม มาตามให้ FC ทางช่องครับผมเนาะวันนี้วันที่ 12 แล้วครับ อีกประมาณ4มื้อครับผมเนาะ เลขก็ออกแล้วครับ พ่อศักดิ์ถามเนี่ยเขาเจ้าว่าเปียงขึ้นนอนให้เลข ฮะบนนั่งให้เลข ฮะ
คนถนัดทางนอน
แม่นบ่
พวก
มักนอนเนาะ
มักนอนเนาะ
ทำไมชอบนอนจังเลย
มาสิฟันสามตัวให้ สากร
ฮะ
สามตัว
เอาสามตัวจะเอาเถอะ
เอ้ย
สองตัวมันถือกับพ่อละ
เอาดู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  7 0 1
โอ้ยเอาสองตัวพอแล้ว
3
เอาสามตัวมันถือยาก
4 5 6 ตัว 6 ตัวมา สามตัว
หกตัวมาสามตัวบ่
6 ตัวมาสามตัว
ที่บุรังที่เราเนี่ยหกตัวมาสามตัว
โอ้ยต้องเขียนงวดนี้ตัวนี้โอ้ยงวดนี้งวดนี้
มันบ่
เฮ้งวดที่แล้ว
หกตัวมาสามตัวติ
9 2 3 5 6 7 6 ตัวมาสามตัว ออกสามออก9 3 5
935
9 3 5โอ้5มันดอก5 9 3นี่เลย
ออก593
สามตัวตรงตรง วันนี้ก็สามตัวตรงตรงนี่
แม่นบ่ เอาสองตัวเป็นเขาก่อนเอาสามตัว
ฟันมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 8 16นี่งวดที่17
งวดที่แล้วก็ให้3กับ6มา หน่วยลาง
3 กับ 6มาหน่วยล่างเนาะ
มันขึ้นหน่วยบนเนาะ
เขาบนเนาะ
เข้าบน
แต่ว่ากันนี่ได้อันนี้
มาสองนู่นนี่นะ มันมาหลักหน่วยนี่สอง
มันมาทั้งสองทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างเลยนะเนาะ
แม่น นี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ93ถือจะบายพ่อสัก93
ด้วยหนึ่ง
ฮะ ถือแสนหนึ่ง ถือหลายแท้
คือเขากิน
มันยืมในเงินนั่นถือหลายปานนั้น
ไล่มาแค่นั้นที่นี่เขากินเขากิน
แม่นบ่
มันที่เขาบ่เหรอประหัดรอบนี้ก็ได้
ฮะ
ตัวเก่าเด้
ส่วนมากจะให้บนลงล่างจะให้ล่างลงบน
บ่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  มันกูก็หัวก็มาเปลี่ยนว่าหันละ
แม่นบ่ มันที่แล้วก็ให้90อยู่ดิล่ะ
หนึ่ง
90มันถึง90มันตัดทิ้มมันนี่90มันนี่
เนาะ
ตัวถือตัดออก10
เอา10บนโอ้ย
10 บน
หน่วย0 2 3 4 7 8หน่วยบน
หน่วยบนบ่
ใส่น้อบาดนี้ เฮ็ดไว้ใส่น้อบาดนี้น้อโอ้ย
ย่อหลายตัวเด้อ เอาจักคู่สองคู่พุ่นแล้ว
จะได้ตัวเดียวแล้วมันนั่นงวดมันสาม
ให้70ออก90ตัวเดียว
งวดเจ็ด
370มันออก
สามคู่หนึ่งได้งวดนั่น
เนาะซื้อให้670ออก9ออก690 690 เหมือน
งวดนั่น037 090สามตัวงวดนั่น
แม่น
ก็ไปเน้นตะเกียดศูนย์บาทนี่
3ตัวอยู่ เป็นตัว 70มีอยู่90ตัดถิ่มเด้
พอ 90มีอยู่ เลขบ่ดับไปตัดเสย ใส่บุญ
ยังบ่ได้หาตำราอยู่บ่เนี่ย หาตำรา
เห็นบ่เห็นแล้วตกประกบไป
แม่นบ่ มี เจ็ดบนนี่คิดว่ามีเจ็ดบ่ มันคือมีเจ็ดบน เด้เจ็ด
นี่ แต่ว่ามัน
หลักหน่วย
แต่ว่าตกหาเลขติดเลขติดน้ำคือว่าหันให้เราว่าหันมาว่างันน่ะมัน
เลย
<coughs>
ตัวเนี้ยเอา
ตัวดึงกันได้
ตัวดึงใส่งวดที่แล้ว บ่มีเด้ไม่เห็นผมทำยัง
เอาใบ ฮะ
มีซ้ำนี่แล้วให้งวดที่แล้วนี่
โอ้นี่เด้นี่เด้
ก็029งวดที่แล้วเนี่ย
วันนี้ นี่029 บาทนี่มา
แม่น
หาบ่เห็นนั่นเดี๋ยว
หาบ่พอ
<coughs> ดูก่อน หาดูก่อน
<coughs> คือจะหาบ่พอ
โอ้พี่
คือจะตาดีแท้ตัวน้อยนึงตัวหนังสือ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แม่นบ่ นี่ครับ
เอา เอา
ของแท้นอนใส่เลยครับผมเนาะ
029
ของแท้ของแท้ของแท้นอนใส่เลย
โอ้029มันล่าง ล่างตัว029มันล่าง
ข้างล่างตัวนี้นะให้ล่างเดียว0
ฮะ
2 0 2 9หลัก10ล่าง
ล่าง <coughs> มันไปทั้งบนเนาะ
3กับ6หลักหน่วยล่าง
มันไปทั้งบน
จับให้93อยู่
<coughs> มาเฮ็ดจังซี่ก็ถึงเนาะซื้อบนซื้อล่างเนาะ
แม่น แม่น
<laughs> ถือข้างนึงแล้ว
ซื้อบนซื้อล่างก็ถือแล้วนี่ให้93ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
โอ้
ตรงๆเลยครับผมเนาะ
เจอแล้ว
แต่ว่าออกล่างครับผมไม่ใช่
<coughs> เจอ
ให้ล่างออกบนครับ
แล้วเจอแล้วตัวนี้มัน13แมน0 6ตัวแมนแมนแมนถูกต้องบาดนี้ <coughs> ประกบมาแล้วมีเลขดึง งวดนี้
อ๋อบัดนี้
028อันนี้เอาไปดึงบน
ดึงบน
ประกบแล้วดึงบน
แม่นบ่
บาดนี้ <coughs> ดึงบนบาดนี้มี0มี3 0 2มันก็ไหล โอ้เด่นเด่นมาแล้วเด่นมาแล้ว
เด่นบน
เด่นบน
เด่นบนครับเด่นบนมาแล้วพ่อศักดิ์ว่า
มันแม่นบ่
ฮะ
มีสองตัวเนาะ
ให้ดีๆเด้อ
ได้สองตัว
พระเจ้าเบิ่งหลายเด้อคนเสียเงินน้ำหลายเด้อ
นั่นแล้วจะมาคุ้มเอาจังไดมันบ่ทันได้
คุ้มจังใดมันนี่ 12แล้วมื้อนี้น่ะ
นี่
12แล้วมื้อนี้มากใจพร้อม อีก 3-4 มื้อเลขออกแล้วจะให้มือได้ ไปหาซื้อพันธุ์นี่คันให้แก้มือ
ก็สิ ได้หยังซ้ำนี่บัด สองกระตัด แปดกระตัดเหลือศูนย์ตัวเดียว
เอาจับคู่ให้มันเนี่ย
อ้าว เกินไปเลย แปดกระตัด
3050ที่พ่อศักดิ์50ตัดถิบนะ50นะ บ่ออกดอก5มันออกจริงได้อยู่50ได้อยู่ มันออก530บ่530 593ได้อยู่กัน53บ่ได้ เอาให้สองคู่ เอาเน้นเน้นเน้นได้นะ
สองคู่หนึ่งบ่เน้นแล้วไม่ใช่จัดหลักร้อยละใส่
บ่เน้นบ่ บ่เอาละหลักร้อยบ่เอาละ
บ้าโทษ
ให้สองสมถือคอนเนี่ยยังเอา3ตัว
มันถือมาแล้วนั่น ถือมาแล้ว10
<laughs>
1 2 3 4 5 6 7 8 16 17งวด
อีหยัง หลักร้อยมันจักโตหลักร้อย
หลักร้อยมีหกตัว
พูดอ่ะ เรื่อยเครื่องกันตัวนั่นน่ะ
มีสี่ตัว
อ๋อ
โอ้บ่แม่น1 2 3เบอร์มีหัวกันห้าตัว
5โตหลักร้อย
ห้าตัว จัดหลักร้อย
เขียนพี่ร้อยเขียนตีก็ได้
ฮะ
หลักร้อยเนี่ยเขียนพี่อันนี้ลงล่างด้วยเนี่ยนะ
ที่โอ้บ่ต้องประกบเนาะ
ไม่ต้องบอกกบเขียนหลักร้อยให้พอแล้ว
หลักร้อย0 หนึ่งหนึ่งขา
เขียนลอยเนี่ย
3 4 5 7หลักร้อย
หลักร้อย
โอ้ยบาทนี้อุ้ยศูนย์ศูนย์กระดับบ่ มันโอ้ยศูนย์ บ่ดับหนึ่งดับแต่หนึ่ง
กับตัวหนึ่งหลักร้อย
หลักร้อยดับแต่หนึ่ง
เอาบัดนี้เด่นล่างบัดนี้เด่นละบน
ข้างล่างข้างล่างเดี๋ยว หาก่อนล่างหาก่อน
บน 3050พี่น้องครับผม เดี๋ยว เพิ่นเบิ่งเนี่ย ถ่าแป๊บหนึ่งครับผมเนาะล่างครับผม บน3050หลักร้อย0 1 3 4 5 7ตัด1ทิ้งเหลืออยู่5ตัว0 3 4 5 7
มาแล้วล่างมาแล้ว3 4 7 3 4 7
3 4 7
10ล่าง
10ล่าง
1 0 1 3 4 7
0 1 3 4 7
หน่วยล่าง
หน่วยล่าง
เลขออกเป่าได้เลขงวดนี่
แม่นบ่ เอาตัวเดียวนี่แล้วเป่านี่แล้ว7 7เราจอแล้วเราเนี่ย
ฮะ
นี่พ่อซักนี่พ่อซักนี่370งามพ่อซัก70มักทุกวันนี่
07 70 แม่นแม่น
70หลักสิบแม่ มีบ่70
เดี๋ยวเบิ่งต้องหาเบิ่งก่อนมันเบิ่งก่อน โอ้ยแม่นเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ตามเฮ็ดนี่0 4มี3 3 0 4 4 0 4 1 4 4 4 7 7 4 7 0 ถ้าเป่า
44บ่
จะเป่า44
77บ่ได้บ่77
77 77ไม่มี เดี๋ยวเบิ่ง เลข ดึงล่าง อันนี้ ดึงบนอันนี้ดึงล่าง
ดึงบน
โอ้ยบ่มีหมองเขียนหรอก
คือเด่นเนี่ย44
เลขดึงล่าง
อ๋อเขียนให้เต็มหน้าแล้วพอดีนะ
049
หนึ่งล่าง
อันนี้ดึงล่าง9ไม่มี
ตัดทิ้ง
มี 4กับ0
4กับ 0คือเด่น44บ่
เนี่ย ขั้นเป่าเด่นออกซีซีเลย
อ๋อขันเป่าออก44เลย
เล่นได้ทุกตัวเลขอยู่นี่
แก๊สศูนย์เนี่ยนะครับวงกลมมาเลย วงกลมในแก๊สศูนย์นะ
บาทนี่แก๊สนี่
ตัดบ่
แวบแวบ
อ๋อแล้วแต่
ตัดแต่ว่าหังเรียนหลายแล้วนี่ล่ะ
ก็แล้วแต่
แต่ว่าเรียนหังเรียนได้อยู่ แต่ว่าในอันเลขดับ มันบ่มีดอกเลขดับอยู่ในนั่น
เอา มีดอกสลากนี่แบงค์รัฐบาลเขาบ่ดับดอก
เนาะ
เอาใส่คุณหน่วยเด้อ
เรียนแล้วเรียนแล้วนี่เรียนแล้วเลขซุ่มนี่
มา ครับผมพี่น้องวันนี้ มาแคปหน้าจอของพ่อซักครับผม
ฟันเลยเขาเป็นเขารอบนี่
เด่นบน 30 50 2คู่เอ้าพ่อซัก ล่างกับ30บนกับ30บ่ อ๋อ
ได้ยังสั่น
ล่าง30 40 41 44 47 74แล้วก็70ครับนี่ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะของพ่อศักดิ์งวดนี้ครับ
ล่างดีล่างดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 31งวดนี่
ยังล่างดี ล่างบ่
แมน
อ๋อ
31งวดนี่
โอเคครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม
ถึกเป็นถึก
กระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ
เขาเป็นเขาล่างเขาเป็นเขาล่าง
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้นะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ